พอกน่ารักเลย
<laughs>
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เฟิร์นค่ะ
เราครับ นี่คือนักวิทยาศาสตร์ปู
นักวิทยาศาสตร์หน้าหล่อวันนี้เฟิร์นก็เป็นนักวิทยาศาสตร์เหมือนกันค่ะ เฟิร์นก็จะมาทดลอง นี่ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ชินสุเกะ
เรียกว่า ไม่ใช่อะไรวิทยาศาสตร์แก้วทดลองวิทยาศาสตร์หรือเปล่า
ชินจัง
อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะ เฟิร์นก็ตั้งชื่อให้เป็นแบบ แก้ว เอ้ยวิทยาศาสตร์ชินจัง
จริงด้วย
นี
งั้น่ นี่คือโฉมหน้า
<laughs>
ถอดแว่นมองก็จะชัดมาก นี่ไงบล็อกตัวจริง
นี่เราก็มาดูกันดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นแก้ววิทยาศาสตร์ นี่เป็นแก้ว
หนูอยากรู้แล้วว่ามันเป็นแก้ยังไงอ่ะ
ข้างหลังเป็นวิธีทำนะคะ นักวิทยาศาสตร์หน้าหล่อเขาอยากรู้แล้ว
อยากรู้มากแกะเลย
ต้องจัดซะหน่อย
แกะหนูขอแกะ
โฟ กให้โฟกแกะ
จุ๊บเย้
แกะออกมาเลย
ออกมาเสร็จแล้ว
นี่มีอะไร
อะไรอ่ะ
นี่ข้างในก็จะเป็นแบบ
ขอดูหน่อยขอดู
นี่มีอันน้แกะให้ท่านผู้ชมดูเลยค่ะ
ว้าวี โอ้นี่
นี่ที่เด็ดสุด โอ้แก้ววิทยาศาสตร์
ชินจัง เป็นรูปชินจังแล้วก็มีอะไรอยู่ข้างหลังเป็นคิตตี้ด้วย
เ
นี่ก็คือ
ดี๋ยวเฟิร์นจะเอาไว้ดูวิธีทำ
แก้วชินจัง เกี่ยวกับชินจังทั้งนั้นเลย
นี่ที่เคยรีวิวไปแล้ว นี่ก็จะเป็นหลอดค่ะ แล้วก็เป็นซองสองซอง
นี่ก็จะเป็น คืออะไรต่อ
มีสีม่วงกับสีออกแดงๆ ส้มๆหน่อย
อ๋อต้องใส่สีม่วงลงไปก่อนแล้วค่อยใส่สีส้ม
นี่ค่ะ เฟิร์นก็จะเตรียมน้ำก่อนนะคะ เฟิร์นจะใช้เป็นแก้วคิตตี้
แก้วคิตตี้
เคยรีวิวไปแล้วนะคะอันนี้
ไปดูเลย
เฟิร์นก็ ต้องเทน้ำไปถึงขีดนี้ค่ะ ขีดนี้นะคะ เทลงไปค่อยๆเทเพราะว่ารูมันเล็กมากเลย โอ
เจฟเฟิร์นต้องตั้งให้ตรงนะไม่งั้นเดี๋ยวมันเอียง
้ ตั้งให้ตรง
ตรงแล้วตรงแล้วตรงแล้วนิดเดียวนิดเดียว
โอ้
หนึ่งสองสามพอ
ใกล้จะ
อ้าวเกินเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ นักวิทยาศาสตร์โฟล์คกับเฟิร์นนะคะ ก็จะเท ซองสีม่วงลงไปในแก้วการทดลอง
แล้วก็ต้อง
นี่เทลงไปแล้วเป็นสีม่วง
ว้า
โอ้โห
ว เป็นไงครับนักวิทยาศาสตร์
เราต้องเทให้หมด
ส่วนโฟก็จะแกะเลยแล้วกันแกะ
เฟิร์นจะคนก่อนนะคะ รอก่อนนะโฟ
นี่แต่แดน
ล์ค เฟิร์นจะคนให้มันเข้ากันก่อน
นักวิทยาศาสตร์ก็เตรียมของมาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเริ่มเลยไหม
ข้างล่างมันยังไม่เข้ากันเลยนะ
มันน่าจะเข้ากันเร็วๆ
มันต้องเขย่าเขย่า
เจฟอนต้องรวบรวมมันให้อยู่ตรงกลาง
เฟิร์นเขย่าให้มันเข้ากัน
ว้าวเป็นไงนักวิทยาศาสตร์โฟกทำของพวกนี้มาเองลาลิน
มันก็สีสวยมากเลยนะคะ มันรสองุ่นเลยอะ
เจฟเฟิร์นมันเข้าตัวกัน
อุ๊ยนี่มันรสองุ่น รสที่เฟิร์นชอบเลยนะเนี่ย
ด็อกเตอร์เฟิร์นเสร็จหรือยัง
ยังไม่เสร็จค่ะ มี น้ำนะคะ ก็จะมีกลิ่นองุ่น ซึ่งเป็นน้ำ เป็นกลิ่นที่เฟิร์นชอบและรสที่เฟิร์นชอบ เฮ
โฟเป็นกลิ่น
อันนี้ก็คนทับเข้ากันแล้วนะคะ
เขียวกลิ่นเขียวเขียว กลิ่นมันเป็นสีเขียวเขียวยังไงไม่รู้อ่ะแต่ ไม่รู้เหมือนกัน งั้นด็อกเตอร์โฟเทเลยแล้วกัน
มาโฟกเทเลย โห โห เทลงไป มันเป็นสีชมพูฟูขึ้นมาด้วยค่ะ โอ้โห
โอ้ยโฟเกินแล้ว
เอาถ้วยรองก่อน
นักวิทยาศา
โห ฟูขึ้นมาตรงนี้นะ
สตร์ นักวิทยาศาสตร์โฟกทำสำเร็จเย
แต่มันไม่เกิน ต้อนแรกนึกว่าจะล้น โอ้โห ดูสิคะ
โอ้ว้าวสวยงาม
โหมันแบบว่าสวยมากเลยอ่ะ
โอ้
โห
งั้นดูดกันเลยเอา
อย่าเพิ่งต้องคนให้เข้ากันก่อนค่ะ มันเป็นสีชมพูนะคะ
เอาแดงๆนักวิทยาศาสตร์โฟกทำสำเร็จต้องการให้สีชมพูออกแดงๆ
ชมพูออกแดงๆ มันยังฟูอยู่เลย ตอนแรกนะคะก็จะเป็นสีม่วงแบบนี้เลยแบบซอง ต่อไปไปไปมาๆก็ กลายเป็นสีแดงแบบนี้ สีก็ใกล้เคียงกันนะคะ เป็นโทนใกล้เคียงกัน เฟิร์นอยากชิมแล้วว่ามันเป็นรสยังไงอะ
นั่นแหละโฟก
เฟิร์นก็จะแบ่งให้ป๊าป๊ากับหม่าม้าชิมนะคะ เทออกมาก่อน
พอแล้ว
นี่เทนิดเดียวพอ
โอ้โห
ก็ชิม ชิมไม่ได้กิน ชิมคือนิดเดียวเอง
ของโฟกล่ะ
เทให้เท่านี้ โอ้โห มันดูแบบข้างล่างยังมี
ดูของโฟก ว้าว ก็ได้เยอะพอสมควร
ก็ เอาไว้หมดก็ค่อยกิน อร่อย ให้ดูดในถ้วยนี้เลย
ตอนหนูไม่ถึง
หลอดสั้น
ด้วย
<laughs> นี่ชินจัง น้ำยาอมฤต กินแล้วจะสาวสวยขึ้น ฉันต้องกิน
เจฟเฟิร์นก็เป็นเด็กอยู่ ก็คงจะกลายเป็นเด็กป.3 ไอ้ป
นี่
.4 ก็หมู
สวยใสสไตล์เกาหลี
โอ้ เดี๋ยวเราจะมาทำการทดลองน้ำอมฤตทดลองเสร็จแล้วอ่ะ
นี่ทำการทดลอง จากคนที่ อายุ 49 กลายเป็นเด็ก 13 อายุแค่ 13 13 เอง
ส่วนคนนี้ก็อายุ500 ปี
กิน แล้วก็จะเด็กขึ้น น้ำอมฤต อร่อย
ปอก็กลายเป็นเด็กป.4
เฟิร์นก็เด็กมอ
1
ไม่บอก วันนี้นะคะ ทั้งได้ทดลอง ทั้งสนุกทั้งอร่อยมากๆเลย
เปรี้ยวด้วยเปรี้ยว
ฟูแบบว่าตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะฟูมันฟูขึ้นมานึกว่าจะหกแล้ว
แต่ไม่หก
นี่ เหลืออีกนิดนึงนะ
นี่ไงการทดลองมันเขียนว่าการทดลองนี้ต้องเทน้ำเปล่าไปแล้วก็ต้องเทน้ำมันนี้ไปก่อนแล้วค่อยๆเท
แล้วก็จะมีอธิบายตรงหน้าซองนะคะ
แต่อธิบายยากมาก บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ
กด subscribe กดไล ค์
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
กดไลค์กด subscribe กดแชร์บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีสองรอบ
บ๊ายบายสองรอบสวัสดีสองรอบบ๊าย
พองน่ารักเลย
<laughs>
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เฟิร์นค่ะ
ครับ